ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เตยล่าเตยใจเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องจวดจาดฟาดเบิ่มแล้วพี่น้องคนก็เหลือบักหลายหนึ่ง
ทีมงานมาสั่งสรรค์คนมวลสื่อกับพี่น้อง ฝากทุกผลงานการแสดง ฝากทุกๆศิลปินไว้ในความรักความเมตตาของพี่น้องด้วย
ผู้จัดการกำลัง เชิบมูล
ขอพี่น้องเดินทางโดยประมาทโดยสวัสดิภาพ สุขภาพแข็งแรงกันสุขสุขคนเด้อ้
มาแล้วพี่น้องมาแล ว
เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
ไหวอ่อนย่อคู่ลงมาแล้ว
คิดเงินขอให้เป็นเงินเด้อ
<laughs>
คิดทองขอให้เป็นทอง ขอให้เงินไหลเข้าทองไหลมา ประกอบธุรกิจการงานใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะครับ
สว ย
อย่าเจ็บ อย่าไข้อย่าจน ร่ำรวยร่ำรวยกันสุขสุขคน
นี่ทันยนต์มาแล้วพี่น้อง
บ่ว่าสิจับสิต้องใดก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองกันสุขสุขคน
เลิศผู้ที่รอดชีวิตในวันนี้
หายทุกข์หายโศกหายพยาธิโรคา
ไปพี่ไป เก็บคอเก็บใจ
ว่ารักไม่ดีโทษจะไม่ใกล้นะคุณตุ๊ก
เออ
จับพอโลก
นี่แหละเขาเรียกว่ารู้จักเอาตัวรอด เป็นยอดดีค่ะ ไปค่ะไปเก็บของค่ะ แท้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  ค่ะ
เอาครูยังบ่ได้ขึ้นเตยลา
ไม่ได้คืนกูเช็คอย่างเดียว
ครูบ่ได้กินหนูดอกมื้อนี้
ว่าได้แต่ว่าได้กินอยู่เรื่องแรกๆถึงโบนัสพร้อมได้เลย ว้า อีหมูตัวสางอีนั่งตัวกี
เนี่ย
เอาคือได้มาซ้ำกัน คือได้มาซ้ำกันบัดพ่อก็ได้พวงใหญ่แท้
อ้าวมือลูกได้พ่อได้เลี้ยวเบิ่งตาปีบๆบ่มีพ่อพ่วง
เอานะ
<laughs> ว่าเป็นแต่ละตนศาสตร์พี่น้อง
ไม่ได้ พอวัดเอาให้ได้นี่
เอาพ่อ
อันนี้มันเป็นเท่าไหร่ถามว่าดูมันเป็นเงินเท่าไหร่นั่นเงินต่างชาติ
1,004 บาท
1,004 บาท พ่อเอาเงิน 100 มาแลกกับผมบ่
1,004 บาท
เออเก็บเป็นขวัญถุง
4 บาท
เนี่ย
เออ
เออ
4 4 2 16 16 บาท
หมื่น
16เฮ้ยพ่อแม่
หมื่นหนึ่งเท่าไหร่วะหมื่นหนึ่ง40
160
หมื่นหนึ่ง40หรือหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง40
ร้อย
20,080
มันเอาไปใส่กระเป๋าไว้
ไปให้พ่อไปเปลี่ยนสูทแบบนี้
รอบนี้หนูบ่ได้เลย
เออ
รอบนั้นหนูได้เงินหอนเงินหยวก
เออเลิศ เออรอบนี้ให้พ่อได้ก่อนรอบหน้าต่อให้
ให้ได้น้ำแนมเมื่อแล้วเบิ่งอันลู่กตาปิบๆกับ
นี <laughs>
พ่อบอลการละเมอให้เมื่อพันเมื่อไม่
มือไผมือมัน
อ๋อเจ
มือไผ่มือมันมือมันมือไผ่เออ
มาซุมื้อนี้พระเอกเขาอัปเกรดให้ห
เออ
เอ็นแห้งบักคักจนหนูห้องน้ำสากสากได้เงือ
เดี๋ยวอันนี้อยู่กับไผ
อยู่กับพี่ซูสายใหญ่
อ๋อ
อยู่กับพี่ซูตาแบบเขียนนั่นฉากแล้ว
อารมณ์มันกำลังมาไหม
อันที่มักมักลายนี่
จะเลยเตะขาด้วย
นี่ไง
เออ
อันเจ๊มาเนี่ย
เออ
เตะแห้งว่าได้เด้ยานลูกตกปอง
พี่มา ว่า
มันตกแล้ว
ถ้าหมาตกปองนี่ อยู่ยาก
บ่เป็นหยังเด้ตกฟองบ่เป็นหยังแต่ว่าขันถาดถ้าถาดปิวใช้คนหนาไปที่ดีคือสิยาก
มันต้องเห็นให้มันถึงเด้
มันแมนครับ
อีหลี เขาต้อง มาขึ้นบ่ได้โอ้ยบ่ได้ห้องมาอยากปรบมือให้ได้ยินแต่เสียงนอนกูมารออกตีคนผู้ใด
เวลาตายเลย
เออนั่นละได้ยินเสียงแบบ
ฉากเก่า
โอ้ย พ่อวัดบอกว่ายังไงวะโอ้ยเจ็บท้องดี
โอ้ความเจ็บท้องแหมมัน
แม่เป็นคนเบา
เจ็บท้องอีหลีมันต้องคนจิตตายเนี่ยมันได้สำนันตีพยายามบอกลูกว่า
เออ
ให้นึกถึงว่าเขาจิตตายเขากินนาพ่อนาพ่อนาแม่นาตานายายไปแล้วมันอารมณ์สิมาเองสิให้แลว่าให้แล
ถ้าฉากก่อน
บ่
คน
แรกๆคิดอยู่แต่ว่าที่คิดหนักก็ได้คือว่าคิดเห็นหน้าแม่ปี คิดหน้าแม่ปีว่าเอาขนมมาให้กินนี่คือคิดหลักๆเลยเออ
แม่ปีเฮ็ดได้จังใดแม่ปีเฮ็ดได้จังใด
เออเฮ็ดได้จังใดนี่พี่น้อง
แล้วเดี๋ยวก็เก่งไปเริ่ม
นี่แม่ปีใจร้ายว่าพี่น้อง
เขาเริ่มจับทางได้ได้บัดนี้ก็สิเริ่มเก่ง
พวก เอามาให้กินนี่
เริ่มแล้วที่แรก
ไปเรื่อยๆ
ที่แรกมายืนก็ดูดีด้วยยืนไปยืนมาเลยกลายเป็นนางลายจอย
เออ แต่ละมือคิดยากบ่แม่มื้อนี้สิได้หยังมาให้กินเนาะสิเอาขนมหยังมาให้เนาะนี่
เออว่าจะบอกว่ากูมาต้องซื้อขนมมาไว้ประมาณ 3 สอบเด้อ
มือนี่
<laughs> ล่าสุด
ตัวที่ปิดวง
ล่าสุดกูมาต้องซื้อขนมมาให้แม่ปี
กุมารซื้อขนมมาไว้ด้วย
แม่ต้องเข้าเซเว่นซื้ออันซาลาเปาไว้มันละ4ลูกเนาะ
บอกเล็กหน่อยซุ้มนี่แหละมันกินซุ้มมือเลยนี่
บ่ได้เงิน 20,000
<laughs>
แม่ไม่ได้กินเพราะครับ เป๊ะ
ทั้งเสียหาให้ติแม่ทั้งเสียหาให้ทั้งเสียซื้อให้ติ
เออ
แจ้งตัดตัว
เอาไปซื้อมาใหม่เลย 3 สอบจากนี้ไป้หาปิดวง
โอ เนาะ
ไปเปลี่ยนชุดแล้วเดินทาง
รถโฟเอาไปเปลี่ยนชุดเดินทาง
ไป
เจอกันหมอชิดสองหมอชิดสอง
ฝากผลงานเพลงใหม่น้ำเนี่ยครับเพลงครับการน้ำตาออกมา
แม่ครับ
เพลง
เตยเด้อวันที่ 26 นี้
วันที่ 26
26นี้พี่น้อง
9โมงเช้า
ใช่ครับอีก 26 26
26
ยังฟังแหงมวน
สมพ่อไปได้เงิน 20 บาท
กั้นน้ำตา
กลั้นน้ำตาออกมาเตย
ออกมาเตย
แอน26เนาะมื้อนี้เนาะ
เล่นสดมวนแล้วไปเบิ้ง MV ไปเบิ้งเพลง
เจอกันเลยพี่น้องฝากไปกดไลค์กด
26
cover ได้บ่ได้พ่อว่า
แชร์ กด
ได้
เออ
มันเป็นวัดที่ว่าโดนมากเลยเพลงนี้
แมน
อีหลี
ที่สุดเลย
ฝากนะพี่น้องฝากแน่เพลงอาจสิบ่มวนติดหูล่ะ
มวลมวล
เอ็ม
พ่อแต่ว่ามวนดีมาเข้ากับชีวิตจริงอยู่ดี
นู่นนี่นั่นนั่นนู่นนี่
หลายๆคนเนาะ
แมน
อืม
บ่ได้หวังแบบตุ้มตามหรอกหวังแค่แบบว่า หลายๆวงเอาไปเตย
แมนครับ
ซ้ำในการมีความสุขแล้วจริงๆเพลงคุณภาพ
เฮงๆปังๆขอให้เฮงๆปังๆเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องวันที่26นี้นะครับเปิด
26 9โมงเช้านี่ครับ
พ่อไปเคยได้แม่นบ่
9โมงเช้า
บ่มีลิขสิทธิ์
เอา
ให้กำลังใจ
แม่นบ่
เดี๋ยวผมได้ยินว่ายัง TikTok นี่แม่ครับ
พระเอกวัดศิวดลเด้อพี่น้องเด้ อ
TikTok เออฝากช่องทาง
เดี๋ยวไปยังกูได้ยิน TikTok TikTok นี่แม่
ฝากช่องทางพี่แซมก็เล่นแล้ว เห็นอยู่ไปกดไลค์กดนี่ให้TikTok เดี๋ยวสิประกวด ท่าเต้นแชทน้องแชทน้อง
คือจังใด
คุณจะ
ประสิทธิ์ได้ท่าใดว่าประสิทธิ์ท่า
เอาแล้วแต่คุณจะ เฮ็ดนี่ยังก็ตามแต่
ยอดฮิต
เพลงออกวันที่ 26 ตัดสินเช้าวันที่ 27 โดยกติกาว่าใครใช้แผ่นเสียงอันมันตอนละมันซึมมันสามมันตอนละมันเช็ดน้องเช็ดน้องเนี่ยใครประยุกต์ท่าใหญ่ก็แล้วแต่ให้ยอดไลค์ใน
เลิศ
TikTok ใครเยอะที่สุด รับเงินรางวัลไปเลย 20,000 บาท
หมื่นบาทป้า ดพี่น้อง 20,000
จริงๆ 20,000 บาท
เลิศเลิศเขาไปเดี๋ยวเขาไปเตรียมพร้อมเลย
ไก่คือเขาต้องเรียนนะพอ
รางวัล
เขาไปเตรียมพร้อมเลยไปจัดเลย
ยังไงก็ได้คุณจะเล่นยักเทือก็ได้เล่นไปเลย
อืม
เจอเลยยายไล่เจ้าจะเล่นก็จะเล่นกับอุ้งอิงหรือจะอะไรก็ได้ได้หมดไม่มีข้อแม้
นี่ กติกา ตามนี้กติกาตามนี้
แมนใครได้ยอดกดไลค์ใน TikTok เยอะที่สุดรับไปเลย20,000
อืม
บาท แล้วก็จะมีรางวัล
โอเค
ร่างกายอยู่นี่แล้ว
ขวัญใจบ้านฮักก็คือวันติบดลเป็นคนเลือกเองอีกหนึ่งรางวัลคือ5,000 บาท
เอาเขาจะเก็บของเขาจะเก็บของเรา
แล้วแต่ว่าจะชอบท่าคนใด
แมน
หลีกทางให้จะเก็บของก่อน
แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งคือ
เออ หลีกทางให้จะเก็บของ
ความคิดสร้างสรรค์
ให้จะเก็บของก่อน
ความคิดสร้างสรรค์
เอา สวยปาดหมานตัวละพี่ สาวตำรวจสาวเราไม่เยี่ยมไปใส่
ลำดวน นั่งเห็นหนูหายกลางเวทีแม่
ฮะ ปาดผู้ใดให้แน่เนี่ย
มานะแล้วก็ลำดวนแล้วก็ครูไก่
มีไผแน่บอกแห้งๆบ่ได้ยินเนาะ
มานะลำดวนแล้วก็ครูไก่ค่ะขอบคุณ
ปา
อันนี้ก็มานะได้นี่
ปาด
เขาได้ตีบักหลายเลยเนี่ยมั้งเนี่ย
เออ
ให้เพื่อนสำนีแต่ว่าเห็นบอได้กลับมาแบบโดยบ่ได้เค้ก
ได้มา 20,000
เออเลิศ
มา
มื้อนี้วันที่ 19เนาะวันที่ 19เป็นวันเกิดของ
วันที่19เป็นวัน
น้องหยกนะครับขออวยพรให้
วันว่าเกิดกับบ่ได้มีหยังหลาย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเอาล่ำรวยมั่งมีสีสุขอายุวันะสุขภละเนาะอันนี้พวงมาลัยนี่ก็คือ เป็นกำลังใจจากน้องมณะที่มอบให้แล้วก็อันนี้ของ
เล็กๆน้อยๆ
เจเสงของสาวลำดวนของสาวลำดวน
ไม่ใส่ บอ
อันนี้ของไผ่ของสาวลำดวน
บอ
อันนี้ไผ่
ของแม่ไก่ค่ะ
ไก่
ผู้อาจจะบ่มีไฮไลท์แต่ว่าเป็นกำลังใจมอบให้กันซึ่งกันและกัน
บอ
ได้เค้กเดี๋ยวหนูก็พอใจ
เออ ให้กำลังใจกัน
บอตอนแรกว่าหนูสิให้หลายคนนี้อยู่
เออ
กับบอ
มีหน่อยก็ให้หน่อยมีอะไรก็จะให้หลายให้ก็ดูแลกันไป
ไปเอาเค้กยวนคนเด้ออยู่หมอชิดซองกันละกัน
เอ
คือว่า
อ
อันนี้คือโสมหน้าโสมหน้าผู้เบิ่งแย่งตอนที่หนูบ่มีเงินสักบาทอันนี้พี่น้อง
เออ ช่วงซ้อมดูแลกันเนาะ
แม่ ที่
แล้วคุกอะไรมาเปิดชีพท้ายคลิปท้ายใจ
แม่จัง
เออ
ไม่มีเอียงสุดมาก
นักว่าพี่นักบอ
จากหนักบ่หนักละยืนหน้าเขียวแล้ว
เออ ก็หนาเขียวแล้ว
ยืนหน้าเขียวแล้วค่ะ
<laughs>
ตั้ง
เออ
ไม่มีกลิ่นยังมีอยู่คู่มือ
ก็
เออ
บ่ได้มีหยังหลายให้ดอกก็สิขอให้พี่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้สู่งานว่าสิมีอุปสรรคหยังก็แล้วแต่ก็ต้องผ่านไปให้ได้ ทุกเรื่องมีทางออก ถ้าเฮาสู้
เออ
เชื่อเลย
สู้เท่านั้น
มาน่ะเป็นคนที่เชื่อแบบเชื่อเรื่องพวกนี้แฮงว่าทุกเรื่องจะใหญ่โตขนาดใดแต่ว่ามันก็ต้องผ่านไปได้
แมน สู้สู้เท่านั้นรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมกันเออหักแพงเบิ่งแยงกันแบบนี้ตลอดไป
อีหลี สู้ๆ บางทีอันพี่น้อง FC อาจจะบอกว่าเป็นหยังคือบ่ค่อยไปหาอันน้องเองงงเนาะ
เออ
บางทีตอนที่เราไปหาเราอาจบ่ได้ถ่าย
ฮอด แมน
แม่น
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ออกมาฮอดงานเท่ากับแบบต่างคนต่างทำงานเนาะ
คนต่างแต่ง
แม่ต่างคนต่างทำงานเอาจังสั้นละเดี๋ยวเขาจะพอกัน หมอคิด2พี่น้องครับให้กำลังใจที่มาสนับสนุนเพียงได้พี่น้องวันที่ 20 นะครับ โอเค เอาสละครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้กับสิฝากพี่ฝากน้องไว้สนิทสกอนเดี๋ยวจะพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ